สนับสนุนรายการโดย O2 f o r w a r ชนิดหยด
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยทะลุรากหญ้ากับผมกายลินครับ พบกันเป็นประจำทุกวันเลยนะครับ รายการส่งเสริมเติมเต็มให้เกษตรกรไทยรวยลูกเดียวครับ บางคนบอกเฮ้ยมันจะรวยได้ไงอ้าวก็ต้องทำมาหากินรู้จักพลิกแพลงในการดำเนินชีวิตในการเพาะปลูกมันก็ต้องแบบนี้ไม่แค่โอ้อยู่มาดูรายการแล้วไม่ทำอะไรเลยอย่างนี้แล้วมันจะไปรวยได้ไงใช่ไหมมันก็ต้องมีการพัฒนาการค้าขายนี่คือการทำให้เรารวยมาก มากกว่าทุกอาชีพนะ ถามว่าต้องรวยในทันทีทันใดไหมมันก็ไม่ทันทีทันใด ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทุกคนเนี่ยคนที่จะสร้างความสำเร็จในชีวิตได้นะไม่ได้หมายว่าโอ้ทำปุ๊บปั๊บปี2ปีแล้วรวยเลยอย่างนี้ มันไม่มี ถ้ารวยเลยนะผมรวยไปนานแล้ว ผมรวยก่อนเพื่อนด้วย ก็ค่อยๆสะสมความสำเร็จไง เพราะว่าบางทีช่วงแรกเนี่ยการเพาะปลูกเราอาจจะลองผิดลองถูกโดยเฉพาะบางทีเราเดินตามวิถีชีวิตแบบโบราณเนี่ย ไม่ได้พัฒนาเลยว่าเอ้ยเราจะผสมผสานยังไงในการเพาะปลูกในการทำอาชีพเกษตรกรเกษตรกรรมเนี่ย เราไม่ได้ผสมผสาน พอไม่มีการผสมผสานปุ๊บเนี่ยก็คือปลูกแบบเดิมๆอ่ะปลูกทิ้งๆขว้างๆเงี้ยแล้วผลผลิตมันจะได้ไหมเนี่ย ก็รู้อยู่แล้วคำว่าทิ้งๆขว้างๆ คำตอบมันก็เห็นอยู่แล้ว อะไรก็แล้วแต่นะที่ถ้าเราไม่เอาใจใส่อย่างจริงจัง โอกาสที่จะได้ตาม ความปรารถนาหรือความคาดหมายมันจะเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปไม่ได้ คำว่าทิ้งทิ้งขว้างๆมันชัดอยู่แล้ว ก็คือได้ผลที่ไม่ดีแต่ถ้าเราดูแลอย่างใกล้ชิดหามุมนู้นมุมนี้ ค่อยๆดูว่าพัฒนาของพืชมันเป็นอย่างไร มันต้องการอะไรเนี่ยค่อยๆดูไปเรื่อยๆศึกษาข้อมูลกลัวจำไม่ได้ก็จดไว้หน่อยก็ดีใช่ไหมแต่พวกเราเนี่ยเวลาปลูกพืชเนี่ยไม่ได้ไปสนใจเลย มันต้องดูใกล้ชิดหน่อยเพราะมันเป็นอาชีพเราไง ใช่ไหมเมื่อเรารู้โอ้โหถ้าใช้ปุ๋ยขนาดนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าใช้ยาฉีดฆ่าแมลงแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะก็ต้องเปรียบเทียบหน่อยใช้สารอินทรีย์ แบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันมีการเปรียบเทียบจดบันทึกไว้บ้างใช่ไหมเราก็จะได้รู้ไง พืชชนิดนี้มันเหมาะสำหรับพื้นที่แบบนี้นะเห็นไหมบางอย่างเห็นเขาเห่อนะผมเห็นหลายคนนะเวลาเขาปลูกอะไรแล้วแต่เห่อตามเขาหมดพอกระแสเขาสร้างอย่าลืมนะกระแสก็คือการสร้างภาพ มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นทั้งหมดก็ได้นะ สร้างภาพโอ้โหเราโอ้บอกทำแล้วรวยงั้นอย่างนี้เราไปปลูกตามเขาลงทุนไป30,000 50,000พอในที่สุดแป๊ก แป๊กยังไงเนี่ย ผลผลิตการเพาะปลูกก็ไม่ได้เรื่องเพราะสถานที่ อากาศสิ่งแวดล้อมมันไม่ใช่ไงที่ไปปลูกแบบนั้นใช่ไหมมันก็ต้องดูหลายๆอย่างหน่อยไม่ใช่ไปเห่อตามเขา เนี่ยคนเดี๋ยวนี้มันมีสื่อเป็นของตัวเองไง มันมีการสร้างกระแสอินเทอร์เน็ตเฟซบุ๊ก ไลน์อย่างเงี้ยสร้างกระแสเราไม่รู้อีโหน่อีเหน่เห่อตามเขาไปแห่ตามเขาในที่สุดแล้วไอ้ทุนที่มีอยู่เลยแป๊ก หมดตัวก็มีหมดตูดเหลือแต่หนี้ก็มีเห็นไหมเกณฑ์เราต้องดูศึกษาให้มันรอบคอบหน่อยแต่ที่แน่ๆช่วงนี้เดี๋ยวไปดูนี่ดีกว่า คือทีมงานก็ไปถ่ายทำของบริษัทวันกรีนเอเชียนะ เขาได้นำผลิตภัณฑ์ฟาเวอร์เจนชนิดหยด ไอ้นี่นะมันเป็นอาหารทางใบอาหารเสริมพืชทางใบเป็นอินทรีย์ล้วนๆเลยไปใช้ กับพืชได้ทุกชนิดด้วยไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ส่วนจะได้ผลไม่ได้ผลเนี่ยนะไปดูเลยดีกว่าครับเดี๋ยวไปชมครับ
กลับร้าวรานเพราะมีมารผจญสุดปัญญาเพราะว่าผมจนต้องจาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ជំរាបសួរ
ตอนนี้เรามาเที่ยวกันไกลมากเลยนะคะ มาถึงประเทศกัมพูชาเลยค่ะ เรามาเพื่อที่จะนำ O2 f o r w a r ค่ะ อันนี้มาให้เกษตรกรพี่น้องชาวกัมพูชาได้ใช้กัน เพื่อเพิ่มผลิตผลให้ได้เงินมากมากขึ้นนะคะ ทีนี้มาที่นี่ คุณเกียร์ได้นำ O2 f o r w a r นี้มาใช้ วันนี้ ที่บอกสถานที่นี้ก่อนว่าที่ไหนคะ
ที่อยู่ ก็ កន្លែងនេះគេហៅអីបង
បាទទីនេះនៅភូមិព្រៃអំព័ន្ធស្រុករុក្ខគិរីខេត្តបាត់ដំបង
បាទបាទ
ค่ะแล้วมันนี่ปลูกได้กี่วันแล้วคะเริ่มปลูกได้กี่วันแล้ว
ដំឡូងនេះដាំបានប្រហែលថ្ងៃហើយបងណា
បាទដាំបាន25ថ្ងៃ
បាទ
เท่ากับ
เท่ากับ25วัน
25 วันปลูกมาได้25 วันค่ะเนี่ยมันนี้แต่เริ่มใช้ O2 f o r w a r ตั้งแต่ ได้กี่วันคะ
ได้20วัน
20 วัน
นะฮะ
ให้คุณเกียร์ตอบเองค่ะได้ใช้
ដាំនេះបានប្រហែលថ្ងៃហើយដែលបាញ់ថ្នាំនេះ
បាទខ្ញុំដាំបាន25ថ្ងៃតែបាញ់ថ្នាំទៅបាន5ថ្ងៃ
បាទ
เท่ากับใช้ O2 f o r w a r ของเราได้5 วันวันนี้ค่ะฉีดมาแล้วได้5 วัน ทีนี้ O2 f o r w a r เนี้ยถ้าใช้แล้วเนี่ยแตกช่อแตกใบออกขนาดเนี้ยเห็นได้ชัดเจนมากเลยค่ะก่อนที่จะมาฉีด O2 f o r w a r นี้ต้นมันยังเล็กกว่านี้ ถ้าฉีดแล้ว ต้นมันแตกช่อแตกใบอย่างนี้พอใจไหมคะ
ថាយើងបាញ់ថ្នាំនេះទៅដំឡូងវាបានល្អដល់ថ្នាក់នេះបងឯងថាសេចក្តីពេញចិត្តរបស់បងឯងមិនដែរបង
បាទខ្ញុំពេញចិត្តណាស់បាញ់ទៅឃើញដំឡូងខ្ញុំវាល្អខុសពីមុន
បាទ
จะถามว่าก่อนนู้นที่ยังไม่เคยใช้ O2 f o r w a r เนี่ยเราปลูก มันมาเนี่ยแล้วเราใช้ ปุ๋ยอย่างอื่นที่ไม่ได้ใช้ O2 Forward เนี่ย ดีขึ้นแบบนี้หรือเปล่าคะภายในเวลาอันรวดเร็วเนี่ยค่ะ
កាលពីមុនបងឯងដែលមិនធ្លាប់បានប្រើជីនេះប្រើជីគេជាធម្មតាឬបាញ់ថ្នាំធម្មតាបានលូតលាស់ល្អបែបនេះទេបង
ខ្ញុំធ្លាប់បាញ់ពីមុនមកបាញ់ជីធម្មតាវាល្អឡើងយឺតជាងនេះ
បាទ
បាទ
เท่ากับอันนี้ดีไวใช่ไหมคะ
ចឹងត្រូវជាអានេះជាថាល្អជាង
បាទបាទ
លូតលាស់វែងវែងជាងលឿនជាងអញ្ចឹងណា
បាទបាទ
បាទបាទ
ค่ะถ้าผู้ใดสนใจที่จะนำ O2 Forward นี้ไปใช้ได้กับทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าว อ้อย ข้าวโพด แตงโม พืชผัก สวนครัวดอกไม้ใช้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ติดต่อมาที่เบอร์ดิฉันเองนะคะ 0838056251 ถ้าหากว่าเป็นคนเขมรหรือเป็นคนกัมพูชาที่ต้องการอยากได้ O2 Forward เอามาใช้กับพืชไร่ทุกอย่างเลยนะคะ พูดภาษาไทยไม่ได้ แต่อยากติดต่อเอามาใช้ก็ให้ติดต่อกับคุณซอนเลยค่ะ ที่หมายเลข
បាទខ្ញុំឈ្មោះសនណាហะหมายเลขនៅខ្មែរនេះគឺថាចុចលេខ6 66 86 01 96អឺ27និង2
ค่ะ แล้วถ้าเกษตรกรที่อยู่ในประเทศกัมพูชาอยากสอบถามรายละเอียดว่าใช้ยังไงผสมเท่าไรใช้แล้วเป็นยังไงบ้างผลผลิตดีไหมอยากจะติดต่อกับคนใช้โดยตรงเลยก็ต้องติดต่อที่หมายเลขคุณเกียร์เลยค่ะ
បាទ បាទបងសូមលេខទូរស័ព្ទរបស់បង
បាទលេខទូរស័ព្ទខ្ញុំ097 54 33 820គាត់
បាទសូម ម្ដងទៀតបងឲ្យ
ค่ะ
បាទ 097 54 33 820គាត់។
បាទលឺលឺតិច
ค่ะติดต่อได้ทั้ง3เบอร์เลยนะคะ
បាទបាទ
ถ้าหากว่าผู้ใดสนใจจะเป็นคนไทยหรือเป็นคนประเทศกัมพูชาก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ทั้ง3เบอร์เลยค่ะ ถ้าหากว่าใช้แล้วดี ราคาก็ถูกจะใช้ไหมคะ เป็นใครก็ต้องใช้ค่ะ ถ้าใช้แล้วดีถูกได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น เราจะมาติดตามผลผลิตที่ออกมาภายหลังให้ดูอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้มาถ่ายให้ดูว่าฉีดแค่4วันดีขึ้นขนาดนี้เลยค่ะ แตกต่างกันมากมายค่ะช่วยถ่ายให้ดูทั่วๆเลยค่ะ
សូមថតតាមចំការ។